อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เขาจะสอนเรานะถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่างอีกนิดนึงนะครับเขาบอกว่า syncing output state with the app at startup นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครสังเกตนะครับว่าบางทีเนี่ย state ของเจ้าตัว Blynk Platform เนี่ยมันจะไม่ตรงกับอุปกรณ์ของเรานะครับเราจะต้องกดเปิดปิดสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับมันถึงจะกลับมาตรงนะครับอันนี้เนี่ยเพราะว่าเจ้าตัว Blynk Platform ของเราเนี่ยมันไม่ได้รู้นะครับว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันเปิดปิดอยู่หรือเปล่านะมันไม่ได้สนใจนะครับหมายความว่ายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ทุกคนดูนะครับสมมุตินะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมสั่งเปิดรีเลย์ของผมอยู่นะผมสั่งเปิดรีเลย์ของผมอยู่นะครับแล้วผมถอดปลั๊กนะครับแบบนี้เนาะ สังเกตนะครับว่าในตัว Blynk Platform เนี่ยรีเลย์ของผมเนี่ยมันก็ยังเปิดอยู่เห็นไหมครับตรงรีเลย์หนึ่งเนี่ยยังเปิดอยู่เห็นไหมครับ แล้วถ้าผมนะครับเปิดเครื่องขึ้นมานะครับผมเปิดเครื่องขึ้นมาเนาะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องของผมเนี่ยมันเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยในหน้าเว็บของเรานะครับรีเลย์เนี่ยมันเปิดอยู่เพราะว่ามันเป็น state ล่าสุดที่เราก่อนปิดเครื่องถูกไหมครับแต่ว่าตัวรีเลย์เนี่ยมันไม่ได้เปิดเพราะอะไรนะครับเพราะว่า เจ้าตัวโค้ดชุดนี้นะครับตอนที่เราสั่งเปิดรีเลย์เนี่ย digital write ตัวนี้นะครับมันจะ run ก็ต่อเมื่อมีคำสั่งมาจาก Blynk เท่านั้นแต่เพราะว่าเรายังไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ฟังก์ชันนี้เนี่ยไม่ถูก run นะครับเจ้าตัว digital write ตัวนี้ก็เลยไม่ทำงานนะครับนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ตอนนี้เนี่ย state มันไม่ตรงกันนะครับแต่นะครับถ้าเกิดว่าผมกดปิดนะครับสังเกตนะครับว่าเดี๋ยวผม โชว์ให้ดูครึ่งๆนะครับถ้าผมสั่งปิดนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอผมสั่งปิดมันส่งเลข0มาใช่ไหมครับมันก็สั่ง digital write แล้วก็ส่งเลข0มาซึ่งรีเลย์ของผมเนี่ยมันปิดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่เห็นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่รอบนี้ถ้าเกิดว่าผมสั่งเปิดนะมันจะส่งเลข1มาเนาะแล้วมันก็จะ write เลข1ไปใช่ไหมครับเจ้าตัวรีเลย์มันก็จะเปิดทีนี้มันก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ bug เฉพาะแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเรากดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะกลับมาใช้งานได้นะครับทีนี้เนี่ยเขาก็มาสอนเรานะครับว่าเราจะทำยังไงให้ตอนที่เราเปิดเครื่องเนี่ยมันไม่เจอปัญหามาตะกี้นะครับจริงๆแล้ววิธีการแก้เนี่ยมันก็มีอยู่2วิธีด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะ ลองใช้วิธีที่ เขาสอนเราก่อนนะครับ วิธีการก็คือนะครับเราจะต้องสั่งคำสั่งที่ชื่อว่า Blynk Sync Virtual นะครับตัวนี้นะ ซึ่งนะครับเราจะต้องเรียกในฟังก์ชันที่ชื่อว่า Blynk Connected เดี๋ยวผมจะ copy โค้ดชุดนี้มาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ copy โค้ดชุดนี้มานะครับแล้วก็มาแปะตรงนะครับตรงตำแหน่งชั้นเดียวกับเจ้าตัว Blynk Write นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะว่ามันคืออะไรนะครับตรงนี้นะครับผมแปะลงไปเลยนะครับอยู่ตำแหน่งนอกสุดนะครับตำแหน่งชั้นเดียวกับเจ้าตัว Blynk Write แล้วก็เจ้าตัว Setup ตัวนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปใช้คำสั่งเจ้าตัว Sync Virtual ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์มันเอาไว้ก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยผมจะแค่สั่ง serial print line นะครับ print คำว่า connected นะครับ แบบนี้เนาะผมจะลองให้มันปริ้นคำว่า connected นะครับเพื่อให้ทุกคนดูนะครับว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยมันถูกเรียกเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมลองอัปโหลดดูนะครับ เมื่อเราอัปโหลดเสร็จนะครับสังเกตนะครับว่าเมื่อ Blynk เนี่ยมันปริ้นอะไรก็ไม่รู้ออกมาเต็มไปหมดใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยเมื่อมัน connect หา Blynk Server เสร็จแล้วนะครับมันจะปริ้นคำว่า connected ก็คือคำสั่งตรงนี้ที่เราเขียนไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับฟังก์ชัน blink underscore connected อันนี้นะครับจะถูกเรียกนะครับเมื่อบอร์ดเนี่ย connect ไปหา Blynk Server ได้สำเร็จนะครับทันทีที่ตัวบอร์ดเนี่ย connect ไปหา Blynk Server ปุ๊บ ฟังก์ชันนี้จะถูกเรียกทันทีนะครับหนึ่งครั้งนะครับนั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมเจ้าตัว connected ของเราเนี่ยมันถูกเรียกนะครับเพราะว่ามัน connect ไปหา Blynk Server เสร็จแล้วนะครับมันก็เลยเรียกฟังก์ชันนี้ของเรานะครับทีนี้เรากลับมาที่คำสั่งเจ้าตัว blink sync virtual ตัวนี้นะครับเจ้าตัว blink sync virtual ตัวนี้นะครับคำสั่งนี้นะครับเป็นคำสั่งที่เอาไว้ให้เจ้าตัว blink เนี่ยมันส่ง state ล่าสุดนะครับของเจ้าตัว switch เนี่ยหรือว่าเจ้าตัวในหน้าเว็บนะครับกลับมาทันทีที่เจ้าตัว Blynk มัน connect ไปหาเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับหมายความว่ายังไงนะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ สมมติว่าผมสั่ง sync virtual ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่า relay 1ของผมนะครับใช้เป็น v1 เนาะผมก็แก้เป็น sync virtual เป็น v1 นะครับ แบบนี้เนาะเดี๋ยวผมลองกดอัปโหลดดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำแบบเดิมนะครับ ที่เราเคยมีปัญหากันนะครับ ก็คือเราจะเปิดรีเลย์ผ่านหน้าเว็บเนาะเปิดทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ปิดเครื่องถูกไหมครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวทุกคนดูเจ้าตัว Serial Terminal ให้ดีนะครับ สังเกตนะครับว่าทันทีที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับรีเลย์ของผมเนี่ยรีเลย์1นะครับมันติดเองนะครับเพราะอะไรนะเพราะว่าคำสั่งเจ้าตัว sync virtual ตรงนี้เนี่ยมันเป็นคำสั่งที่บอกให้เจ้าตัว Blynk Platform เนี่ยมันส่งนะครับค่า state ล่าสุดของ Data Stream ตัวนั้นเนี่ยกลับมาหาเจ้าตัวบอร์ดนะครับนั่นก็คือนะหมายความว่าทันทีที่เราเรียกตัวนี้นะครับไอคำสั่ง Blynk Write ตัวนี้เนี่ยมันจะถูกเรียกเองเลย 1 ครั้งทันทีนะครับด้วย state ล่าสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สังเกตได้เลยนะครับว่าทันทีที่เราเชื่อมต่อ Blynk Platform เสร็จเนี่ยฟังก์ชันเจ้าตัว Blynk Write ตัวนี้เนี่ยมันถูกเรียกนะครับแล้วก็ส่งเลข1เข้ามาโดยอัตโนมัติทั้งที่เรายังไม่ทันได้กดปุ่มเลยนะครับแล้วก็รีเลย์ของผมเนี่ยมันก็เลยติดเพราะว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยมันถูกเรียกเองโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย state ของเราเนี่ยมันก็ตรงกับเจ้าตัว dashboard แล้วนะครับไม่ว่าเราจะเปิดปิดเครื่องตอนไหนนะครับแน่นอนนะครับว่าเราจะต้องทำด้วยกับเจ้าตัว V2 นะครับเพราะว่า V2 เนี่ยคือ relay 2นะครับฉะนั้นเนี่ยตอน Blynk Connect เราก็ต้องสั่ง sync virtual pin V2 ด้วยแบบนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันมีอยู่อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะแก้ปัญหานี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยชอบวิธีนี้เท่าไหร่ทำไมนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยยกตัวอย่างนะครับเช่นนะครับสมมุติว่าผมเอาเจ้าตัวปั๊มตัวนี้เนี่ยไปเปิดน้ำเนาะในแปลงถูกไหมครับเปิดด้วยหน้าเว็บนะครับจากนั้นเนี่ยบอร์ดของผมเนี่ยมันดับไปนะครับแล้วผมเสียบปลั๊กกลับขึ้นมาใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นกรณีนี้นะครับตัวปั๊มของผมเนี่ยมันก็จะกลับมาทำงานอีกรอบหนึ่งเลยทันทีนะเพราะว่าในหน้าเว็บของผมเนี่ยมันเปิดทิ้งเอาไว้อยู่นะครับซึ่ง บางทีเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยอยากจะให้ทันทีที่เครื่องเปิดเนี่ยปั๊มทุกอย่างหรือว่ารีเลย์ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ติด เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ย use case นี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงซะทีเดียวนะครับทำยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องมาเนี่ยแล้วรีเลย์เนี่ยมันดับอยู่ทั้งคู่ ไม่อยู่ๆก็ติดขึ้นมานะครับวิธีการก็ง่ายมากนะครับผมก็บอกแบบนี้ครับ แทนที่ผมจะสั่ง virtual write ใช่ไหมครับ ผมก็บอกว่าทันทีที่เรา connect เนี่ยเราสั่ง blink จุด virtual write นะครับ แล้วก็ write ไปที่ v1 ว่าเป็นเลข0นะครับ ก็คือทันทีที่เราเปิดเครื่องเนี่ยเราอันนี้หมายความว่ายังไงนะหมายความว่าทันทีที่เราเปิดเครื่องเนี่ยเราจะเปลี่ยน state ของเจ้าตัวรีเลย์เนี่ยกลับเป็นเลข0ไม่ว่าในหน้าเว็บเนี่ยมันเป็นเลขอะไรนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ สังเกตนะครับว่าตอนที่เราอัปโหลดเสร็จนะครับเดี๋ยวรอดูตอนที่มันอัปโหลดเสร็จนะครับ เมื่อมันอัปโหลดเสร็จนะครับสังเกตนะครับว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยเจ้าตัวรีเลย์ของผมเนี่ยมัน on อยู่ถูกไหมครับ แต่ว่าทันทีที่มันเจ้าตัวบอร์ดเนี่ย connect ไปหา Blynk Platform เนี่ย ปุ่มของผมเนี่ยมัน off ทันทีเดี๋ยวถ้าใครดูไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งเปิดรีเลย์นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะถอดปลั๊กเนาะถอดปลั๊กใช่ไหมครับ แล้วก็เสียบใหม่นะครับ สังเกตนะครับว่าพอ connect เนี่ยเจ้าตัว dashboard ของผมเนี่ยรีเลย์มันกลับมาปิดเองเห็นไหมครับ จากนั้น state มันก็ sync กันเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เนี่ยหมายความว่าทุกครั้งที่บอร์ดติดขึ้นมานะครับ เจ้าตัว V1 ของผมเนี่ยมันจะโดน sync ให้กลายเป็นเลข0ตลอดนะครับไม่ใช่ว่าเปลี่ยนตาม state ในหน้าเว็บนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบแบบไหนนะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบแบบนี้นะครับก็คือผมชอบให้เวลาที่เปิดเครื่องมาเนี่ยทุก output เนี่ยมันเป็นเลข0ตลอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะใช้วิธีว่าทุกครั้งที่มันมีการ connect ผมจะ write เจ้าตัว Data Stream เนี่ยเป็นเลข0ทั้งคู่นะครับเพื่อให้รีเลย์ทั้งในของใน dashboard เนี่ยมันกลายเป็นเลข0นะครับอันนี้ก็เป็น 2 วิธีนะครับที่เราใช้ในการ sync เจ้าตัว state ของ output ของเรานะครับตอนที่เราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับสำหรับคนที่กำลังหาอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับ Arduino นะครับและก็อยากจะสนับสนุนผมไปด้วยนะครับผมอยากจะแนะนำนะครับร้านขาย Arduino ของผมเองนะครับมีในทุกช่องทางออนไลน์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ Shopee Lazada หรือว่า TikTok Shop นะครับทุกคนสามารถมองหากรอบสีน้ำเงินนะครับและก็โลโก้รูปใบไม้แบบนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับ